ครับ สวัสดีครับ วันนี้จะมาเฉลยข้อสอบ Pat หนึ่ง ตุลา ห้าสี่ นะครับ โจทย์กำหนดให้เอกภพสัมพัทธ์คือเซตของจำนวนจริง และให้ พี เอ็กซ์ และ คิว เอ็กซ์ เป็นประโยคเปิด ถ้า for all all x px และ all x not qx มีค่าความจริงเป็นจริง แล้วประโยคในข้อใดต่อไปนี้มีค่าความจริงเป็นเท็จ โอเค พี่แบงค์เห็นตัวนี้นะครับ <coughs> พี่แบงค์มาลองแปลความหมายตัวนี้ดู ตัวนี้มีค่าความจริงเป็นจริง การที่ all x px และกับ all x not qx มีค่าความจริงเป็นจริง ต้องเกิดจากการที่มันต้องเป็นจริงและจริงถูกไหมครับ นั่นหมายความว่า all x px ต้องเป็นจริง แล้วก็ all x not qx ต้องเป็นจริง การที่บอกว่า all x px เป็นจริง นั่นหมายความว่า x ทุกตัวครับ แทนค่าลงไปแล้วเป็นจริงหมดเลยปะครับ อันนี้คือการแปลความหมายออกมาเฉยๆนะครับ ดังนั้นถ้าพี่แบงค์รู้ว่า x ทุกตัวมีค่าความจริงเป็นจริงเนี่ย นั่นหมายความว่า sum x ของ px อ่ะ ก็ต้องเป็นจริงด้วยปะ <coughs> เพราะว่า all x หมายถึง x ทุกตัว sum x คือขอแค่มี x บางตัวเป็นจริง ก็เป็นจริงแล้ว ดังนั้นถ้า x ทุกตัวเป็นจริงอยู่ sum x ก็ต้องเป็นจริงตามมาด้วย โอเคนะครับ ส่วนตัวนี้ ส่วนตัวข้างหลังนี้ พี่แบงค์ใช้กฎเรื่องของการกระจาย not ในเรื่อง for all for some not ของ for some x px ถ้าเรากระจายเข้ามา เวลาโดน มันจะโดนตัวนี้ แล้วก็โดนตัวนี้เข้าไป มันก็เลยกลายเป็น all x not px ดังนั้นถ้าหากตัวตัวนี้นะครับ พี่แบงค์อยากจะดึง not ออก ถ้าดึง not ออกมา มันจะกลายเป็น some x qx เป็นจริง นั่นหมายความว่าถ้า not ของ some x qx เนี่ยเป็นจริง แปลว่า some x qx เนี่ยต้องเป็นเท็จอยู่ถูกปะครับ การที่ some x qx เป็นเท็จหมายความว่าอะไร หมายความว่าไม่มี x ตัวใดเลย ที่เป็นจริง จึงสามารถทำให้พี่แบงค์สามารถเอ่อทำให้พี่แบงค์สรุปได้ด้วยว่า all x qx อ่ะก็ต้องเป็นเท็จด้วยทันที ถูกไหมครับ โอเคไหมครับ ดังนั้นตอนนี้พี่แบงค์รู้รู้สี่ตัวเลยนะ สรุปแล้วมีรู้อะไรบ้าง รู้ว่า all x px เป็นจริง some x px เป็นจริง some x qx เป็นเท็จ all x qx เป็นเท็จ อันนี้คือสิ่งที่พี่แบงค์แปลความหมายออกมานะครับ โอเค ถัดมาพี่แบงค์มาเช็คทีละ choice ละ choice ที่หนึ่งเขาบอกไว้ว่า all x px แล้ว qx เวลาเช็คตัวนี้นะครับ ระวังให้ดี เราจะต้องแทน x พร้อมกันทั้งสองตัว แล้วมันต้องใช้ได้พร้อมกัน ไม่ใช่เช็คอันนี้ทีหนึ่งเช็คอันนี้ทีหนึ่งแล้วค่อยเอามาแล้วกัน เข้าใจไหมครับ ดังนั้นตัวนี้นะ สิ่งที่เราจะต้องตรวจสอบก็คือถ้าเราใส่ x ทีละตัว สมมุติถ้าพี่แบงค์ใส่ a กับ a ให้ x เท่ากับ a ตัวนี้ก็ได้จริง แต่ตัวนี้ได้เท็จถูกปะครับ ซึ่งมันก็ออกมากลายเป็นเท็จแล้วปะทำไมพี่แบงค์บอกว่าถ้า x เป็น a แล้วได้จริง ก็เพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยตัว px เนี่ยจากเงื่อนไขตัวนี้ไม่ว่าจะใส่อะไรลงไปก็ตาม มันเป็นจริงหมด แล้วทำไมพี่แบงค์รู้ว่าถ้าใส่ a ลงไปที่ q เนี่ยจะเป็นเท็จ ก็จากเงื่อนไขตัวนี้ พี่แบงค์รู้ว่า some x qx เป็นเท็จ แปลว่าไม่ว่าใส่อะไรลงไปก็ตามเป็นเท็จเสมอ ดังนั้นแค่ใส่ตัวแรกตัวเดียวอ่ะ มันก็เป็นจริงแล้วเท็จแล้วปะซึ่งมันได้เท็จ แปลว่า for all x ไม่มีทางหรอกครับ เพราะ all x เนี่ยหมายความว่าแทนอะไรลงไปแล้วต้องได้จริงเสมอ แปลว่าประโยคนี้พี่แบงค์ตัดสินแล้วนะว่ามันคือเท็จ พอมาดู choice สอง some x not px หรือ not qx โอเค สมมุติถ้าพี่แบงค์ใส่ a ลงไป เอาเหมือนเดิมนะ ถ้าใส่ a ลงไป ตัวนี้ถ้าใส่ลงไปในนี้มันจะเป็นจริง แต่เจอ not ข้างหน้าก็เลยกลายเป็นเท็จ หรือถ้าใส่ a ลงไป ตัวนี้ มันจะกลายเป็นเท็จ แต่เจอ not ข้างหน้าก็เลยกลายเป็นจริง ผลลัพธ์ออกมาก็เป็นจริงปะครับ แต่เราบอกว่า for some for some คือขอแค่เจออย่างน้อยหนึ่งเคสที่มันเป็นจริง ก็จะจริงละ ตอนนี้แค่พี่แบงค์แทน x เป็น a เฉยๆเนี่ยมันก็ได้จริงละ ถูกไหมครับ แปลว่าตัวนี้ for some อ่ะเป็นจริงแน่ๆ โอเคนะครับ ทีนี้พี่แบงค์มาเช็ค choice สามโอเค เดี๋ยวพี่แบงค์ขอลบอันนี้นิดนึง เดี๋ยวจะเช็ค choice สามตรงนี้แล้วกันนะครับ อ่ะ มา ทีนี้ choice สามคือ some x px และ not qx ถ้าหากพี่แบงค์แทน x เป็น a ลงไป ตัวนี้เป็นจริงแน่ๆ และ qx อ่ะ qx คือเท็จ เจอ not ข้างหน้าก็เป็นจริงถูกไหมครับ some ตัวนี้ออกมากลายเป็นจริง แล้วมันเป็น some some คือขอเจออย่างน้อยหนึ่งเคส แปลว่ายังไงตอนนี้เราเจอแล้ว ถ้า x เป็น a ก็คือเป็นจริง โอเคนะครับ อันนี้คือข้อสาม ส่วนข้อสี่ choice สี่ เราบอกว่ามันคือ all x px แล้ว not qx ถ้าพี่แบงค์ใส่ a ลงไป ตัวนี้ ใส่ a ลงไป ตัวนี้เป็นจริงปะครับ ตัวนี้ล่ะ ตัวนี้เป็นเท็จอยู่ใช่ไหม แล้วเจอ not ข้างหน้า ก็เลยกลายเป็นจริงอีกปะ จริงแล้วจริงก็ได้จริง แต่ for all เนี่ยมันต้องใช้ได้ทุกเคสใช่ไหมครับ พี่แบงค์ลองแทน x เป็น b ลงไปใหม่ จริงๆแล้วไม่ว่าพี่แบงค์จะแทน x เป็น b เป็น c เป็นอะไรลงไปก็ตาม ตัวนี้จะได้จริงตลอดเวลาปะ ส่วนตัวนี้ล่ะ ถ้าแทน b ลงไป มันก็จะกลายเป็นเท็จ แล้วเจอ not ข้างหน้าก็กลายเป็นจริง อย่าลืมนะครับว่าเมื่อกี้เราบอกไว้ว่าตัว q เนี่ย for some ของมันเป็นเท็จ แปลว่าไม่ว่าแทนอะไรลงไปก็ตามมันเป็นเท็จตลอด ดังนั้นผลลัพธ์ของมันเนี่ยก็เป็นจริงตลอดถูกไหมครับ ดังนั้น for all ตรงนี้ก็เลยยังถูกต้องอยู่ โจทย์ข้อนี้เขาถามว่าข้อใดเป็นเท็จ พอข้อใดเป็นเท็จก็เลยตอบ choice หนึ่งครับ ข้อนี้เป็นการแปลความหมายของประโยค for all ตัวนี้ให้ได้นะ ซึ่งจะต้องตีความหมายออกมาให้มันกลายเป็นสี่ตัวแบบนี้นะครับ ลองพยายามตีความหมายดู ถ้าหากตีความหมายได้ข้อนี้ก็คงจะไม่มีอะไรนะครับ